สวัสดีครับ อยู่กับช่องของบุญรอดดั้มทีมนะฮะ วันนี้บุญรอดดั้มทีมพามาดู เจ้าแคทสามหนึ่งสามบีฮะ นี่ ทีมงานเท่าแก่นวมครับ รถมีวิ่งอยู่สามคัน นี่ รถของตาใหญ่ หรือพ่อของบักตอซูโม่ฮะ คันนี้แล้วก็ข้างหน้าอีกคันหนึ่ง แล้วก็ล็อกกี้นะ่ะ เอาดินออกไปเทแล้ว ออกไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาดูสิว่าใครขับ เจ้าแคทสามหนึ่งสามวันนี้ฮะ กำลังจะเปิดประตูมาโอ้ดินทำไมมันเปียกขนาดนี้ นี่ฮะทำงานหลังฝนตกก็เป็นอย่างนี้แหละสภาพดินก็เปียก ดินกองไว้แล้วก็เปียก
พอแล้วมั้ง
อ๋อ
จะรีบถ่ายไปไหนยังไม่พร้อมเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้โหผมก็นึกว่าใครขับนายใหญ่ขับเองเลยวันนี้
ไม่
<laughs> โชว์เลยครับ
เราแกนวมไปเอาข้าวอยู่
เอาครับก็เลยขับให้ก่อน
ไอ้แสบป่วยไปโรงพยาบาล
เซฟ <laughs> ครับ
เบาหวานเบาหวานขึ้น
อืม
สองเที่ยวพอมันลงไม่ได้อยู่แล้วทางนู้น
ครับ มันเละนะ
เฮ้ย ยากยังนี่
ทีทีก็เละ ทีทีก็ยากดินก็เปียกอีก
จะเอายังไงเราเด้อนี่
อืม
รอดูตัวแกเข้ามาเลย
ครับครับ
ไปไปคนละเที่ยวอย่าตา
ครับผมครับผมเอาเลยครับ นี่ เดี๋ยวเรารอดู อีกรอบหนึ่งว่าจะมาไหม มาอยู่ใช่ไหม
มามามาเอาข้าวอยู่
อ่ะ อ๋อครับ
ข้าวมาอยู่
อีกรอบหนึ่งก็ก็จะกลับมากินข้าวครับนี่ออกไปแล้วไปสองคันอีกคันหนึ่งล็อกกี้น่ะไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูสภาพดินก่อน วันนี้หัวหน้าแสบเราไม่อยู่นะแสบสอสลักหักเรา ป่วยครับ ต้องไปหาหมอ หมอนัด เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็คงมาหรอก โอ้โห ดินเปียกเลย เดี๋ยวเราไปดูบ่อดิ โอ้ <laughs> น้ำเต็มบ่อเลย แต่นี่ยังไม่ลึกนะ นู่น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  ตั้งเครื่องสูบน้ำไว้นู่นเตรียมตัวจะสูบน้ำครับ นู่น นู่นฮะ โอ้เต็มเลยน้ำ เอา น้ำเต็มเลยอย่าสูบน้ำออกก่อน เพราะว่าดินข้างล่างนะมันแข็งอยู่แล้วฮะ มันเป็นดินลูกรังฮะแล้วข้างล่างดินดานไอ้นี่คือหน้าดินนะ หน้าดินนี่คือเอามากองไว้นะฮะ กองเอาไว้นี่แหละสำหรับงานนี้โดยเฉพาะพอกองไว้แล้วไม่รีบขนเป็นยังไงล่ะ ก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนี่เปียกเลย ทีแรกแกว่าจะเอาลูกรัง เอาลูกรังไปทำทางครับ ทำทางตรงนี้ ก็เลยเปิดหน้าดินเอาไว้หน้าดินนะจะไปเทที่บ้านที่บ้านของเจ้าของบ่อนี่แหละ รถออกไปแล้ว เนี่ยเปิดเอาหน้าดินกองไว้เพื่อจะเอาลูกรังไปทำทางตรงนี้ฮะ ทีนี้ทำไมล่ะฝนมันตก ช่วงนี้ไม่ต้องพูดแล้วครับหน้าฝนแล้ว ตกบ่อยๆฮะตกเอาตกเอา น่ะนี่ถึงเวลาจะต้องมาเอาหน้าดินไปเทบ้านของเจ้าของบ่อเป็นยังไงล่ะเปียกหมดเลย โอ้ เห็นแล้วเหนื่อยแทนเลย เมื่อเช้าก็ติดกระเนระนาดเลยนะ นี่เพิ่งได้คนละสองเที่ยวเองนะครับเนี่ย เพิ่งได้คนละสองเที่ยวเองเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องกลับมากินข้าวอีก อ่ะเดี๋ยวเราคอยดูต่อคอยดูมา คอยดูครับว่าจะเอายังไง เจ้าของรถคันนี้เถ้าแก่เขาก็ขับเป็นอยู่แต่เขาติดธุระเดี๋ยวเขาจะคงมาขับให้แล้วมั้ง ถ้าไม่ขับให้ก็ตาใหญ่แหละต้องเป็นคนขับ อ่ะเดี๋ยวเราคอยมาติดตามเนาะ เดี๋ยวรอเขาไป เอาดินไปเทก่อนว่าจะเอาเอายังไงกันต่อ อ่ะเรามาดูกันต่อครับรถหกล้อมาแล้ว คนขับแม็คโครก็มาแล้ว สอแสบสลักหักครับคนขับแม็คโครมาแล้วครับ อ้าวทำไมล่ะตกหลุมเยอะ นี่ ตรงนั้นมันยุบไปหมดเลยฮะ จะมาซ้ายก็ยุบจะมาขวาก็ยุบนี่ หัวหน้าแสบเรากดดูครับว่าตรงไหนไม่ยุบ อ่ะ ไปหาหมอครับหมอนัดกลับมาแล้วมาขับแล้วเมื่อเช้านี่ตาใหญ่ขับเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูครับ ดินเปียกๆนี่เปลี่ยนแผลแล้วครับ ไม่เอาไปลงครับ จะเอาลงใกล้ๆนี่แหละลงที่ของเจ้าของบ่อนี่แหละไม่ต้องเอาไปลงอยู่ที่บ้านแกฮะ เอาตรงนั้นเป็นหลุมนะน้าใหญ่ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเขาปูก่อน นี่ ไปหาหมอกลับมาแล้วฮะ โอ้เมื่อกี้ผมมาไม่ทัน มาถึงก็รถตะแคงข้างดำเอียงข้างเลยฮะ เพิ่งเอาลงเมื่อกี้เนี้ยเอาขึ้นเมื่อกี้นี่เอง โอ้มาถึงก็จอดรถ ไม่ทันครับอ้าวไม่เป็นไร พลาดช็อตเด็ดไปหน่อยหนึ่ง นี่ก็เทไม่ไกลนะเทอยู่นี่ตรงรถปิกอัพนู่นนั่นแหละ รถก็วิ่งอยู่สามคันนี่นะฮะ ทีมงานเท่าแก่นวมครับ อ่ะช่วงบ่ายๆนี่พร้อมแล้ว อ่ะดินเปียกๆช่วยดันตูหน่อยช่วยหน่อย นี่ อ่ะไป มันน่วมเฉพาะตรงนี้แหละตรงนู้นทางไปนี่แข็งอยู่ อ่ะต่อไป เสียก๊อฟครับเสียก๊อฟลูกชายเจ้าของรถแม็คโครครับขับเองเลยวันนี้ นี่ครับ เปลี่ยนแผนครับ ไม่เอาไปลงที่บ้าน ลงอยู่ในสวนนี่แหละ อยู่ข้างหน้านี่เองครับ ดินมันก็เปียกเนาะสะสมไว้นาน ไปเทกองไว้ก่อนไปเทกองไว้ก่อนเดี๋ยวรถไถค่อยดันเอา อ่ะสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับ หัวหน้าแสบครับหัวหน้าแสบ เจอกันก็ทักทายกันครับ เทไหนครับเทนี่ป่ะ เทตรงนี้อ่ะใกล้ๆปากบอเออ เอา น้ำก็ยังไม่ทันสูบสักที ตั้งแต่เครื่องแต่ยังไม่สูบน้ำครับ หรือจะเอาไอ้ดินนี่ออกก่อน นี่ ดินที่กองไว้นี่ เดี๋ยวมาดูนะ ว่าหัวหน้าก๊อฟนี่ ขับรถโหดไหม รับรองอ่ะ ควันขโมงแน่ นี่รู้สึกว่ารถจะเอียงไปทางซ้ายหน่อยนะ อ้าว ใส่เกียร์ละ โอ้ โอ้เห็นไหม <laughs> ไปแล้วครับ เนี่ย ได้มืออาชีพมาแล้วคนขับประจำมาแล้ว เดี๋ยวมีวิธีแก้อยู่หรอกไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับน่วมขนาดไหนเดี๋ยวก็จัดการให้ สวัสดีครับ นู่น รถตาใหญ่ ติดอยู่นู่น ยังเอาดั้มลงไม่ได้เลยฮะ โอ้ งานไม่ใช่ ง่ายๆนะครับงานนี้ ข้างล่างมันน่วมไปหมดฮะนู่น รถกระดำคาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยเอารถไถไปหรือเอาแมคโครไป อ่ะเรามาดูทางนี้ก่อน ทางนี้ก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับมันน่วมไปหมดเลย หัวหน้าแซวก็ว่าจะเปิดหน้าให้มันถึงดินแข็ง เปิดไปแล้วกลัวมันจะลามไปดิถ้าฝนมันตกมานะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวค่อยหาวิธีแก้เอา ช่วงนี้เราก็ดูก่อน ขนาดหกล้อค่อมแล้วนะ ค่อมร่องแล้วนะเห็นไหม ค่อมร่องนะฮะไม่ไปร่องลึกนะ นี่นะครับ งานหน้าฝน ต้องวางแผนให้ดีฮะ วางแผนไม่ดีก็จะยากครับ เดี๋ยวเมื่อกี้คุยกับสอแสบฮะ สอแสบสลักหัก บอกว่าเดี๋ยวจะลองเปิดตรงนี้ออกให้หมดเลย ให้มันถึงดินแห้ง เพราะว่าไม่รู้จะเอาตรงไหน ดินแห้งมันอยู่นู่น ก็อยู่ใต้น้ำนู่น หรือไม่เอาอยู่ตรงนี้แหละ ใกล้ๆใต้ดินโคลนนี่แหละ ไอ้ใกล้ๆดินโคลนนี่แหละ ที่เปียกๆนี่แหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับ ว่าจะเป็นไงจะยุบออกตัวได้ไหม ต้องพุ่งเลยนะ เออ ไปได้สบายสบายฮะ จะเอายังไง จะเอาแม็คโครเดินไปช่วยไหม หรือยังไง นี่มันน่วมหมดเลยนะครับ ตรงเนี้ย จะเข้าทางขวาก็น่วม ทางซ้ายก็น่วม ไม่รู้จะเข้าช่องไหนแล้ว อ้าว สงสัยจะต้องไปช่วยหรือเปล่า นี่กำลังจะเอารถไถไปครับ ถ้าแม็คโครเดินไปมันจะเสียเวลา เดินไปเดินมาครับ ดำมันดำไม่ลงครับ ดำแต่ใหญ่ นู่น คาไว้งั้นแหละ คาไว้งั้นแหละ เดี๋ยวไปดึงขึ้นให้ดำลงก็น่าจะขึ้นแล้วฮะ นี่ฮะ จะถอยเทนี่แหละ ในพื้นที่ตรงนี้แหละ โอ้โห คิดดูเอาขนาดผมเดินมายังโยบยาบโยบยาบเลยฮะ แล้วรถมันจะถอยไปถึงไหม ดินแบบนี้ด้วย งานเข้ารถไถอีกแล้ว นี่ฮะ ถอยเทตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ฮะ อืม ถอยทับไปเรื่อยฮะ เทในพื้นที่เนี่ย ปรับให้มันเรียบ นู่นแม็คโครก็อยู่ตรงนู้นแหละฮะ อืม อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดู รถตาใหญ่ก่อน เอาดำไม่ลงครับ มันคาอยู่ เดี๋ยวก่อน อย่าให้รถไถช่วยดึงก่อน อ่ะ งานเข้าเลยฮะ อ่ะ ใส่โลให้ใส่โล นี่รถไถยันมาฮะ นี่ จะดึง จะดึงขึ้นไหวไหม อ้าว อ่ะ โอ้ ไม่ขยื่นเลย ไม่สะดุ้งเลย อ้าว ล้อแถมนู้นก็ยกด้วย ไม่ขึ้น อ๋อ โอ้ โอ้ ล้อลอยเลย เดี๋ยวเปลี่ยนทิศทางการดึงครับต้องไปดึงแถบนู้น เพราะว่าดึงแถบนี้ล้อแถบซ้ายมันยกล้อหน้า อยู่ฮะ ว่ามันจมไหมอย่าไปดูข้างๆอ๋อ
ป่าเนี่ย ตูดมันยาว
นี่ ขุดออกหน่อยฮะ เดี๋ยวไปดู นี่ต้องขุดออกหน่อยฮะ อ่ะลองมาดูแถบนี้ดู จะขึ้นไหม ถ้าไม่ขึ้นก็มีแต่แม็คโครเดินมาอย่างเดียวนะฮะ โอ้ โอ้ ไม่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 ขึ้นเลยฮะ อ่ะเอาแม็คโครมาอย่างเดียวฮะ เดินมาแล้วครับ มาถึงก็มาเคลียร์ดินลงก่อน อ่ะ เอาฝาท้าย เอามาไว้นี่ด้วย นี่ นี่ก็จะเอาแม็คโครมาอีกตัวครับนี่เจ้าโคมาสุ พี ซี ร้อยครับ เอามาโยงครับเอามาโยงดินครับ ดินแบบนี้ ใช้รถไถนี่ เหนื่อยแน่ฮะทีนี้เถ้าแก่ก็เลยตัดสินใจเอาแม็คโครมาดีกว่ามันจะได้ง่ายขึ้นทำงานง่ายขึ้นครับ อืมเดินมาฮะ เดี๋ยวใช้แค่แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ดันดึงขึ้นครับเอ้ยดันขึ้นฮะ ดินแบบนี้ครับเปียกด้วยถ้าให้หกล้อถอยไปแล้วก็รถไถคันเล็กๆนี่สามสิบเก้าสามนี่เย็นมา โอ้โหคงเหนื่อยแหละ เอ้า หันมาอีกที แตะขึ้นแล้ว สะกิดหน่อยเดียวขึ้นแล้วโอ้ ไม่ยากเลย ดูฮะสะกิดหน่อยเดียวขึ้นแล้ว อ้าวเดี๋ยวคันนี้จะไปตักดินครับส่วนคันนี้ก็จะมาโกยดินครับ กำลังจะเอาลงฮะ นี่เถ้าแก่ขับเองเลย โอ้โหนี่ไม่ใช่รถรุ่นคุณปู่เลยเนี่ย โอ้ดูที่ตัวเดินยังไวอยู่เลยครับนี่ แท็กอย่างใหญ่เลย ฮะ อ่า เอาลงนะครับ สำหรับงานนี้ก็ใช้แมคโครสองตัวนะครับนี่เราได้เห็นเจ้าคุมาสุนะฮะโอ้น่าจะรุ่นสามหรือเปล่าเนี่ย พี ซี ร้อย เออ อ่ะ ไม่มีใครช่วยครับ อ้าวเดินหน้าให้หน่อยสิ อ่ะดันตัวเองถอยหลังลงเลยฮะ นี่ อ้าวลงเรียบร้อยแล้ว จบ งานนี้ สบายนะครับแมคโครสองตัว เดี๋ยวเป็นอันว่าคลิปนี้บุญรอดดั้มทีมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับบุญรอดดั้มทีมครับ สวัสดีครับ